คนประมาณสองร้อย
อ่า ดูดูดู อ่าพ่อใหญ่นี่เราสิวานแหหนึ่งสองสามจวดอู้ สุดยอด
แหอยู่ทั้ง
อ่าสุดยอดสุดยอด
แหอยู่ทั้ง สะดุ้งอยู่ทั้ง ยกจังไหนคุณอ่ะ
<laughs> สะสะดุ้งเจ้าของไปอัน
เจ้าของสะดุ้ง เจ้าของสะดุ้งไปหาสอนอยู่ข้าง
ย่างไปทางอื่นหมด
สะดุ้งไม่ได้ยกสะดุ้งค่าค่าค่าสวิงไปสอนสวิง
พวน
หนูไม่ได้กินดอกว่าซั่น <laughs> น้องอาชญาว่า ม่วนได้ล่ะน้องรัดนี่นะ เขาจะเขาเห็นนี่ เวลาเขาจะได้ปลาตัวใหญ่นะเขาจะม้วนกันเซลซะคุณเลยค่ะ
อืม
หนูบ่ท่านท่านปลาบ่ตายแล้ว
โอ้
อืม
คือว่าทำบาปบ่ลง
เอาเอาเกลือใส่มันกะมันกะตุยทันทีแหละค่ะ
ทำบาปบ่ลง เป็นไหนหมานบ่หมานบ่หมานบ่ มีแน่บ่ เออนั่นน่ะคือ
พอได้พอได้
ขึ้นมากับ
ทางทางบ่ได้หลาย
อาจจะเมื่อ
ผู้คนวานแหแหจะบ่ได้นั่นเท่านั้น
บ่ทอยกสะดุ้งบ่
อัน ถ้าเอาเกลือใส่มันก็ตุยปลา ปลาเป็นๆ อันน้ำแข็งนอกก็ได้นอกน้ำแข็งนอกนอกนั่น
อืม
นอกเกลือ ถ้าน้ำแข็ง
อืมมาย
แล้วนี่ขึ้นมาไหมล่ะ
กอ่าเห็นป่ะ
เวลาขึ้นมาจังสิเนาะ
อ่า
คันมันมาดูโหปลาโดดออกจากสะดุ้งไม่ใหญ่หลายหลาย
ปลายังว่าปลาเก่งอันอันกระโดดได้อ่ะ
เกลือสีชมพู
สามารถกระโดดออกจากสะดุ้งได้เด้อปลานี่มันบ่ธรรมดาเลย อ่าโดดลงเลงลงเลง โอ้ยอันเพิ่นยกเทื่อแรกนะมื้อเช้าจะบ่มาพ้อ อุ้ยตอนซ่อนคัก
ย่อไปกินดอก
อันเพิ่นที่ว่านับหนึ่งสองสามปุ้ง
ไม่แตกกันบ่ค่ะน้องมานี่โอเคค่ะ
นะ ฮะ
เดี๋ยว
อ่า
เลื่อนกันขอบคุณนะคะน้องมณีขอบคุณค่ะ
เพิ่นน่ะ
บ่เคยทำค่ะว่าซั่น <laughs> น้องอาชียาว่าบ่เคยทำ บ่กล้าแม่นอยู่ค่ะผู้คนบ่กล้าเพิ่น้ก็บ่กล้า
โอ เพิ่นน่ะเพิ่นนั้น เพิ่นนั้นได้หลาย
มันกันย้าน แต่ว่า
อืม
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อดอกมันตั้งแต่อันแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดให้
เพิ่นน่ะ
มีแต่แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดให้แตกบ่ค่ะน้องมณีตอนนี้ค่ะ
ฮะ
ลงมาอยู่ข้างล่างแล้วลงมาไว้ข้างล่างแล้ว อัน ไม้ตัวหนึ่งซื้อมา ล้นหาดีขนาดก่อนไปเที่ยวชุมแพ
ยังไม่แตกบ่
เออน้องมานี่ไม่แตกบ่ค่ะตอนนี้ หมู่หมู่บ้านเห็นไปแตกโอ้้น่ะเพิ่นได้ปลา
โอ หูหูหู เดี๋ยวปลายังเนาะบัดนี้เนาะ
ค่ะ เออ ด้วย
โอ
ยังเฮ่อ้ยู่
เพิ่นเฮกันทั้งพุ่นแหมแต่ว่าก็ย่างไปบ่
อ๋อ ในตลาดไม่ตุยก็ไม่ได้กินนะ แต่เพิ่นเฮ็ดให้แม่ค้าเฮ็ดให้กันค่ะ
โอ้
มันบ่มาทางมุมนี้อะเนาะปลาตัวใหญ่ มันไปมุมนั้นเบิดพุ่นมันไปม่วนกันเฮ้เฮ้อยู่จังพุ่น สวัสดีพี่รัฐค่ะดีแล้วค่ะแม่ค่ะโอ้ขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอ้ อ่าบริเวณหนองนี่อยู่ประมาณจักห้าไร่ อ่าหนองนี่นะ
อืมประมาณหาอะไร แมน
อ่าความกว้างของหนองนี่อยู่โดยสายตาเด้อพี่น้อง
น้องประมาณหา
อาจจะขาดเคลื่อนหรือว่าจังใดก็บ่ฮู้
ประมาณประมาณ
หนองนี่ประมาณจักห้าไร่เนาะได้บ่พ่อตา
สวัสดีพี่รัฐค่ะน้องมณีค่ะ เมื่อคืนนอนอยู่บนเรือน้องมณีก็เลยได้มาแต่เช้า มาเมืองแต่เช้า